Nana มาแล้วค่ะวันนี้เอาต้นพันธุ์ผักกูดใต้แท้จากสวนบ้านนามาให้ชมนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือไซส์เล็กนะคะ ต้นละ1บาทนะคะ ต้นละ1บาทเราจะไม่ได้ตัดปลายไม่ได้แต่งรากนะคะ ไปรากแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ติดง่ายโตไวเหมือนรุ่นพี่ๆนะคะ ต้นละ1บาทนะคะ เป็นไซส์นี้นะคะทุกคน ส่วนต้นละ3บาทนะคะ ก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ3บาทก็คือจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ปลูกติดง่ายโตไวเหมือนกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าใช้ระยะเวลาการโตต่างกันนะคะ ต้นเล็กก็อาจจะโตช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นละ3บาทนะคะ แบบนี้คือโตไวให้ยอดเร็วนะคะ เพราะว่าเป็นต้นขนาดไซส์กลางถึงไซส์ใหญ่นะคะ แบบนี้ก็คือต้นละ3บาทนะคะ ทุกคนที่สวนก็จะมีขายอยู่2ไซส์นะคะ ก็คือไซส์เล็กแล้วก็ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้จะเป็นคัดไซส์ระหว่างกลางถึงใหญ่นะคะ ปลูกติดง่ายโตไวนะคะ ใครชอบไซส์ไหนก็ ทักมาได้เลยนะคะ เราส่งของทุกวันนะคะ เป็นผักกูดใต้จากสวนเราเองนะคะ ทุกคนนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้า